ผู้บริหารโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แถลงข่าวยืนยันการประกาศห้ามใช้พัดลมไอน้ำและพัดลมไอเย็นในหอผู้ป่วยเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธรรมปิ่นเจริญคณบดีคณะแพทยศาสตร์พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนรัตน์บุญเรืองรองคณบดีฝ่ายโรงพยาบาลและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงกรณีหนังสือบันทึกข้อความประกาศงดใช้พัดลมไอน้ำและพัดลมไอเย็นในหอผู้ป่วยของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่ส่งต่อกันทางสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้บันทึกข้อความดังกล่าวเป็นการสื่อสารภายในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เท่านั้น
คือต้องยืนยันตรงนี้ว่าเรื่องเอกสารที่ถูกส่งผ่านออกไปเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่ส่งไปภายนอกนะครับเป็นเรื่องเอกสารภายในที่เราสื่อสารกันในองค์กรจริงๆ
ค่ะ อืม
ผมเข้าใจในเจตนาที่ดีของคนที่ส่งต่อนะฮะแต่ว่าบางกรณีเขาอาจจะไม่ระลึกถึงว่ามันเกิดความตระหนัก
อืม ค่ะ
ว่าอยากให้เกิดความตระหนักแต่กลายเป็นเกิดความตระหนกกัน ในสังคมจริงๆแล้วเรื่องของอันนี้มันอยู่ในมาตรฐานการกำกับดูแลการควบคุมการติดเชื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะเกิดความเขาเรียกว่าพอนานๆไปอาจจะหลุดหลงลืมไปบ้างนะ
อืม อืม
เรามีบุคลากรอยู่ประมาณเกือบ 5,000 คน
อืม
นะครับแล้วก็มีหอผู้ป่วย 30-40 หอผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับคนไข้อยู่840 เตียงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารให้ได้ทั่วถึงมีความสำคัญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไรที่รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงได้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าการกำกับการเผยแพร่เนี่ยอาจจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อ
ส่วนเหตุผลที่มีประกาศห้ามใช้พัดลมไอน้ำและพัดลมไอเย็นในหอผู้ป่วยของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นั้นก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยควบคุมการติดเชื้อของโรงพยาบาลและทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าได้กำกับควบคุมสิ่งแวดล้อมทางกายภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องนำเครื่องใช้จากภายนอกเข้ามาในโรงพยาบาล
ที่จะนำมาใช้ในโรงพยาบาลเนี่ยต้องผ่านการพิจารณาว่ามีความเหมาะสมและมีความปลอดภัยต่อผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรด้วยนะครับทีนี้ถ้าเป็นเครื่องมือที่เราไม่ได้กำกับติดตามก็อาจจะเป็นการยากเพราะว่าอาจจะไปหลุดหลงลืมอยู่ในที่ต่างๆและไม่ได้รับการดูแลรักษาดังนั้นตรงนี้จึงคิดว่าเมื่อไม่จำเป็นแล้วก็ถ้าเอามาใช้แล้วกำกับยาก ก็ไม่ควรจะเอามาใช้ซะเลยจะดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราห่วงใยอยู่นะครับ
สำหรับพัดลมไอน้ำและพัดลมไอเย็นใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการทำความเย็นโดยการพ่นละอองฝอยของน้ำออกมาซึ่งหากไม่ได้รับการบำรุงรักษาและทำความสะอาดที่ถูกต้องก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียลีเจเนลล่าได้อันจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและปอดอักเสบดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพควรหลีกเลี่ยงการใช้พัดลมไอน้ำและพัดลมไอเย็นในกลุ่มผู้มีภูมิต้านทานต่ำเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคปอดโรคหัวใจโรคมะเร็งหรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิและหากจำเป็นต้องใช้ควรได้รับคำแนะนำและกำกับการใช้อย่างใกล้ชิด